ท่านพาณิชย์จังหวัด ท่านดรอนวัฒน์ นกดารา ประธานกรรมการจัดงานในวันนี้นะคะ ท่านอนิรุทธสุขจิตค่ะ ท่านผู้จัดการโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนานครปฐม ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญภาส คณบดีคณะวิจิตรศิลป์ คณะศิลป์วิจิตรสถาบันบัณฑิตวัฒนศิลป์ คณะกรรมการจัดงานสืบสานประเพณีไทยลาวบุญเดือนสามข้าวหลามนครปฐม ท่านเครือข่ายวัฒนธรรมจากทั้งเจ็ดอำเภอนะคะ เครือข่ายชาติพันธุ์จังหวัดนครปฐม จังหวัดสมุทรสาคร ราชบุรี สุพรรณบุรี และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ วันนี้ เท่าที่ทราบก็ งานนี้จะเป็นจัดขึ้นมาครั้งแรกของจังหวัดนครปฐม โดย ใช้ในเรื่องของข้าวหลามเป็นสื่อในการ สร้างสรรค์เชิงวัฒนธรรมนะคะ ในการนำนโยบายเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์มาให้เป็นที่รู้จักนะคะ นอกจากที่เรา ทราบจากคำขวัญของจังหวัดแล้วนะคะ ส้มโอหวานข้าวสารขาว จากข้าวสารเนี่ยก็มาเป็นข้าวหลามหวานมันของนครปฐมเราด้วยเนี่ยนะคะ ก็ ข้าวหลามเป็นหนึ่งใน สิ่งสำคัญที่ปรากฏในคำขวัญจังหวัดนครปฐมก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงว่า ข้าวหลามของนครปฐมของเรามีประวัติศาสตร์ยาวนาน มีการสืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนานจนมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ยอมรับของคนนครปฐมรวมทั้ง คนไทยของเราด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกส่วนหนึ่งของจังหวัดนครปฐมของเรานะคะ ซึ่งเดี๋ยวทุกท่านก็คงจะได้ ทราบ ถึง ความอร่อยของข้าวหลามข้าวหลามหวานมันของนครปฐมเราเนี่ยค่ะ มีที่มาที่ไปเป็นยังไง มีประวัติศาสตร์เป็นยังไง ทำไมถึงได้มีการสืบทอดต่อกันมา แล้วข้าวหลามของเรามีความแตกต่างจากข้าวหลามที่อื่นยังไงนะคะ เพื่อให้ ชาวนครปฐมของเราได้มีความภาคภูมิใจ กับข้าวหลามนครปฐมของเรานะคะ ค่ะจะ คำกล่าวรายงานที่ท่านดรอนวัฒน์ นกดาราได้เรียนทุกท่านไปได้รับทราบพร้อมกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ ต้องเรียกว่า ชื่นชมเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ท่านได้ หยิบข้าวหลามของนครปฐมขึ้นมาชูเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดนครปฐมนะคะ จากการแสดงเมื่อสักครู่เราก็คงเห็นนะคะว่าได้มีการนำ ข้าวหลามมาสู่การแสดงตามศิลปวัฒนธรรมของไทยเรานะคะ ซึ่งต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการจัดงานสืบสานประเพณีไทยลาวบุญเดือนสามข้าวหลามนครปฐมที่จัดขึ้นในวันนี้ ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจนะคะ ความสมัครสมานสามัคคีของทั้งหน่วยงานภาครัฐ โดยทางท่านวัฒนธรรมจังหวัด เป็นแม่งานในเรื่องของการนำวัฒนธรรม ของจังหวัดนครปฐมของเรา ให้นำไปสู่การขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ให้พวกเราชาวนครปฐมได้ชื่นชมกับ ประเพณีวัฒนธรรมของเรา อาหารการกินของเราของชาวนครปฐม ซึ่งจะมีมีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็จะได้นำไปสู่ในเรื่องของ การค้าขาย เรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของ รายได้ของ พี่น้องประชาชนคนนครปฐมนะคะ พ่อค้าแม่ค้าต่างๆ ก็จะได้มีในเรื่องของรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากนโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ มาขับเคลื่อนนะคะ รวมทั้งภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรมที่มาจากชุมชนต่างๆนะคะ ทั้งในจังหวัดนครปฐมเองที่มาจากทั้งเจ็ดอำเภอเลยนะคะ แล้วก็ยังมีจังหวัดใกล้เคียงเรานะคะ เพื่อนบ้านของจังหวัดนครปฐมของเราไม่ว่าจะเป็นสมุทรสาคร ราชบุรี สุพรรณบุรี ที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ท่านได้มารวมพลังแห่งความศรัทธาและ ถือว่าท่าน เป็นผู้ที่มาช่วยกันในการอนุรักษ์ทางวัฒนธรรม ร่วมกันส่งเสริมรักษาสืบทอดงานบุญเดือนสาม ประเพณีการตักบาตรข้าวหลาม และงานศิลปกรรมวัฒนธรรมของไทยให้คงอยู่คู่จังหวัดนครนครปฐมอย่างยั่งยืนสืบไป ขอขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติและผู้มีส่วนร่วมในการจัดงานในวันนี้ ขอขอบคุณท่านวิทยากรที่ท่านได้มาให้ความรู้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการเสวนาที่ได้มีการจัดไปเมื่อช่วงบ่ายนี้นะคะ และขอแสดงความชื่นชมกับคณาจารย์และนักศึกษาที่ได้สร้างสรรค์ผลงานที่สวยงามและทรงคุณค่าของนครปฐมของเรา ขอให้การจัดงานในวันนี้สำเร็จดังวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ขออำนาจบารมีขององค์หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ องค์พระปฐมเจดีย์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ ตลอดจนผลของการทำความดีเพื่อบ้านเพื่อเมืองของเรา ด้วยที่ทุกท่านได้ตั้งใจร่วมกัน ส่งผลให้ทุกท่านและครอบครัวของท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรง มีกินมีใช้ตลอดไปค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ขอเปิดงานบุญเดือนสาม ข้าวหลามนครปฐม และโครงการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมเสริมสร้างซอฟต์พาวเวอร์ไทยอย่างยั่งยืนณบัดนี้ต่อไปค่ะ